สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม KRU_AE กับคณิตศาสตร์ By KRU_AE วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการบวกและการลบเศษส่วนนะครับซึ่งการบวกและการลบเศษส่วนจะแบ่งออกได้เป็น2กรณีด้วยกันนะครับ สำหรับกรณีที่1ก็คือกรณีที่เศษส่วนที่ตัวส่วนมันเท่ากันครับ เช่น3ส่วน5บวก2ส่วน5นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าส่วนมันเป็น5เท่ากันนะครับ หรือว่าเป็นการลบนะครับ5ส่วน7ลบ3ส่วน7นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าส่วนมันเป็น7เท่ากันนะครับ ส่วนกรณีที่2ก็คือกรณีที่เศษส่วนตัวส่วนมันไม่เท่ากันนะครับ เช่น1ส่วน4บวกกับ3ส่วน8นะครับจะเห็นสังเกตเห็นว่าส่วนเป็น4กับส่วนเป็น8นะครับและนะครับ4ส่วน5ลบ7ส่วน10นะครับส่วนมันเป็น5และเป็น10นะครับวันนี้เราจะมาดูว่าทั้ง2กรณีมีเทคนิควิธีการคิดอย่างไรนะครับ สำหรับกรณีที่1นะครับเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันนะครับเรามาดูการบวกก่อนนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ3ส่วน5บวกกับ2ส่วน5นะครับเราจะสังเกตเห็นว่า ส่วนมันเท่ากันนะครับ วิธีทำนะครับ3ส่วน5บวกกับ2ส่วน5นะครับเมื่อส่วนมันเท่ากันแล้วนะครับเราจะจับแค่ตัวข้างบนมันมาบวกกันก็คือเลข3กับเลข2นะครับบวกกันเสร็จ ก็จะได้เป็น5ส่วน5นะครับซึ่งสามารถ ตัดทอนได้เหลือ1นะครับก็เลยตอบ1นั่นเองนะครับ สำหรับการลบก็เช่นเดียวกันนะครับเรามาดูตัวอย่างที่2นะครับ5ส่วน7ลบ3ส่วน7นะครับเราก็สังเกตเห็นแล้วว่าตัวส่วนมันเท่ากันนะครับ วิธีทำนะครับเมื่อตัวส่วนมันเท่ากันลบกันเราก็นำตัวเศษนะครับหรือว่าตัวข้างบนก็คือเอา5กับ3มาลบกันนะครับ แล้วก็จะเท่ากับ2ส่วน7นะครับอันนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยตอบ2ส่วน7นะครับ สำหรับกรณีที่2นะครับกรณีที่เศษส่วนที่ตัวส่วนมันไม่เท่ากันนะครับ เรามาดูการบวกก่อนนะครับ เป็นตัวอย่างที่3นะครับ1ส่วน4บวกกับ3ส่วน8นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าตัวส่วนมันเป็น4และ8ซึ่งไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในขั้นตอนของการแสดงวิธีทำนะครับ เราจะมาทดก่อนว่านะครับเราจะทำยังไงให้มัน ส่วนเท่ากันก่อนนะครับโดยนะครับหลักการก็คือเอาตัวส่วนก็คือ4และ8มา หาครนนะครับ การหาคอรนอก็จะใช้ได้2วิธีก็คือ แยกตัวประกอบ หรือว่าจะตั้งหารครับเดี๋ยวผมจะใช้การตั้งหารสั้นนะครับ จะได้สะดวกและรวดเร็วนะครับ เอาแม่อะไร มาหารดีครับ รวดเร็วนะครับเอาแม่4ครับ4 1เป็น4 4 2เป็น8นะครับ คอรนอทำยังไงครับ คอรนอก็คือการคูณ แบบถุงเท้านะครับก็จะเป็น4คูณ1คูณ2นะครับก็จะเท่ากับ8นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราได้คอรนอแล้วก็คืออะไรครับก็คือ8เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะต้องทำส่วนให้มันเป็น8ตอนนี้ส่วนมีตัวหนึ่งที่มันยังเป็น4อยู่เพราะฉะนั้นเราจะทำให้มัน8โดยการคูณอะไรเข้าไปครับ คูณด้วย2เวลาคูณเราก็ต้องคูณทั้ง เศษและส่วนนะครับ มันก็จะกลายเป็น2ส่วน8นะครับบวกกับ3ส่วน8ทีนี้เมื่อส่วนมันเท่ากันแล้วนะครับ เราก็จับตัวเศษข้างบนนะครับเอา2บวกกับ3นะครับ ก็จะได้เท่ากับ5ส่วน8นะครับเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้ก็เลยตอบ5ส่วน8นั่นเองนะครับ สำหรับการลบนะครับ ตัวอย่างที่4นะครับ4ส่วน5ลบ7ส่วน10นะครับข้อนี้ตัวส่วนเป็น5และเป็น10นะครับไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือต้องทำให้ส่วนมันเท่ากันนะครับมันถึงจะลบได้ นะครับ ตามหลักการเราก็จะนำอะไรครับนำส่วนมันไปหาคอรนอนะครับ เอา5และ10ไปหาคอรนอนะครับหรือนะครับถ้าใครคิดได้อย่างรวดเร็วเลยก็คือการคูณอะไรเข้าไปนะครับ ให้มันเป็นส่วน10เท่ากันนะครับข้อนี้นะครับเราก็เลย คูณ2เข้าไปทั้งเศษและส่วนนะครับอย่าลืมนะครับเราต้องคูณทั้งเศษและก็ส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นจาก4ส่วน5มันก็เลยจะกลายเป็น8ส่วน10นะครับลบกับ7ส่วน10นะครับทีนี้ส่วนมันเท่ากันแล้วนะครับเราก็จับเศษหรือว่าตัวข้างบนนะครับ8ลบ7ก็เลยจะได้1ส่วน10เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ1ส่วน10นั่นเองนะครับ นะครับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการบวกและการลบเศษส่วนคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามครับ